นัยยะ8วิปสังนัตถิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
นัยยะ8วิปสังนัตถิ
สั่น
ปรมาเสหิธัมเมหิองค์นำได้แก่ ปรมาสะองค์นำได้แก่ทิฏฐิเจตสิกแล้วเราเมื่อเราหาวิปเราต้องหาตัวประกอบก่อนนะที่เป็นจิตแล้วเราเอาจิตที่เหลือมาเป็นตัววิป ทิฏฐิประกอบในทิฏฐิคตะสัมมาทิฏฐิจิต4ก็วิปกับจิตที่เหลือ ก็เหลือทิฏฐิวิปทิฏฐิคตะวิปยุตตะ โทสะมูลโมหะมูล หมดแล้วค่ะอกุศลหมดแล้วชาติที่เหลือวิปต่อค่ะกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทได้เลยตามด้วยรูปนิพพาน สามนัตถิ อิทธิปาเทนะอิทธิบาทฉันทะวิริยะมรรคจิต4ปัญญาเป็นองค์ธรรมอันนี้มีจิตอยู่แล้วคือมรรคจิต จิตที่เหลือเป็นตัววิปก็โลกิยะยาวๆเลยค่ะในโลกุตระเอามรรคออกไปก็เหลือผล จิตุบาทได้เลยตามด้วย รูปนิพพานสัมนัตถิ นัยยะ2อนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิเห็นไม่ได้กระทบได้องค์ธรรมได้แก่โอลาลิกรูป11เว้นรูปารมณ์ แล้วนับสงเคราะห์ลงมาค่ะโอ11เป็นรูปขันธ์โอ11เป็นโอ9เว้นรูปายตนะธาตุและโอ9เว้นรูปธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูป คือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง ขันธ์เหมือนกันต้องคิดอยู่ในรูป28ปฏิเทศเป็นรูป เอาออกไป11ก็เหลือ รูปอารมณ์ยกมาเลยค่ะ และสุขุมรูป16แล้วลองคิดลง รูปอารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะเป็นรูปธาตุสุขุมรูป16เป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุอันนี้คือรูปขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างกันและครบ11ของรูป28ธาตุต่างกันและครบ11ของรูป28และถามว่ารูปารมณ์และสุขุมรูป16สังเกตตรงธาตุ เป็นอสังแล้วถามอสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มี5ได้ละ1ไม่ได้นามขันธ์4อายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ2ไม่ได้10ก็คือตัวเขาเอง โอ9เว้นรูปาบวกด้วยจิตจิตก็คือมนา ธาตุทั้งหมดมี18ได้ละ2ไม่ได้16ก็คือตัวเขาเองโอ9เว้นรูปธาตุบวกด้วยจิตจิตก็คือวิญญาณธาตุ7 นัยยะหนึ่ง อุเปกขินทริยันจะจะต้องติดเนาะ จะตอนท้ายต้องติดยอหญิง สมาธินทริยันจะ
ต้องติดทั้งสองตัวเลยใช่ไหม
ติดค่ะอุเบกขาเวทนาอุเบกขินทรีย์ สมาธินทรีย์องค์นำได้แก่เอกคตาเจตสิกเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ อุเบกขินทรีย์ได้เวทนาขันธ์ สมาธินทรีย์เป็นสังขารขันธ์ ทั้งคู่เป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุเท่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ได้สองและไม่ได้สามก็คือรูปขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้11ก็คือโอ10มนาหนึ่งธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้17ก็คือโอ10วิน7นะ ถามสังคหิตานิอสังคหิตานินะถ้าลงยันจะ
สังคหิตานิ
นัยยะ13อสังสัมวิเคหิจิ ธรรมธาตุยาธรรมายตเนนะองค์นำเดียวกันคือเจสิกคาบสองสุขุมรูป16นิพพาน
รูปขันธ์
สุขุมรูป16นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์เจสิกคาบสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ถ้าหาอสังหมดเนี่ยนิพพานก็ต้องดึงมาเป็นอสังขตังขณโตสเปตวา
ไม่ใช่จิต ไม่ใช่จิต 89เหรอ
ปล่อยไปเลยค่ะ
รูปมีธรรม
รูปมีธรรมไม่ใช่จิต
อายตนะ
ต้องโอต้องจิต
89นี่หว่า
รูปมีธรรมอ่ะอาจารย์
89
ว่าแกไปทำมา
ไม่พออาจารย์ชี้ปุ๊บอ้าวรูปมีธรรม
นางก็ไม่ได้ดู
ผิดเป็นครูผิดต่อไปเป็นอาจารย์
สุขุมรูป16เป็นรูปขันธ์เจตสิกคาบสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุรูปมีธรรมเยธรรมาต้องเป็นจิต89วันนี้13เยธรรมามีแค่2อย่างเท่านั้นคือจิต89กับโอ12โอ12มาไม่ได้เพราะเป็นรูปเหมือนกัน ก็ได้จิต89แล้วจิต89ไปแยกขันธธาตุส่วนสัมเลยไม่ได้ ต้องหาตัวประกอบก่อนจิต89ก็ประกอบกับเจสิกคาบสองแล้วเอาเจสิกคาบสองแยกขันธธาตุก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจสิกคาบสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ต้องยกมาใส่บางส่วน ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนก็คือเจสิกคาบสองจิต89เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้ววิบคำตอบเดียวเลยค่ะตายตัวรูปขันธ์หนึ่งโอ10โอ10บางส่วนสุนิต นัยยะ12สัมสัมอสัง อุปาทานเนหิเจวะอุปาทานะสัมยุตเตหิจะธัมเมหิอุปทานอุปทานสัมยุตตะอารมณ์ได้แก่โลภะทิฏฐิที่ใน ทิฏฐิคตะสัมสีที่ในคือตัวประกอบทิฏฐิคตะสัมมีจิตสีมีเจสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่อะ
21
21
21เอาตัวเอกออก เอาโลที่ออกเหลือ
19
19 เจตสิก19เว้นโลภะทิฏฐิ
19 ได้
อันนี้เหมือนกันเลยนะ ไม่มีความแตกต่าง เลขหนึ่งกับสระเอไม่มีความแตกต่าง
เป็นเพื่อนกัน
จิตกับเจก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะ
สระเอกับเบอร์หนึ่งเหมือนกันเลย
ได้สอง
อาจารย์บอก
ทิฏฐิคตะสัมยุตสี่เป็นมนายตนะเจสิก19เป็นธรรมายตนะธาตุได้สองทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่เป็นมโนญาณธาตุเจสิก19เป็นธรรมธาตุ
ค่ะ
นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอ10ธาตุได้ละสองไม่ได้16ก็คือโอ10วิน6เว้นมโนญาณธาตุ ต่อไป นัยห้าขันธธาตุต่างกลับประธานบท นามรูปะปัจจยาสรายตเนนะองคาก็คือสรายตนะ
8 9 จิต
ได้แก่จิต 89 ปสาทรูป 5นับสงเคราะห์ลงมาแยกขันธธาตุ
9 ภาษารูป
สาทรูป5 เป็นรูปขันธ์จิต89เป็นวิญญาณขันธ์ปสาทรูป5ได้5 อายตนะ
สัตรูป วิญญาณขันธ์ เป็นจักขา
ตั้งแต่จักขายตนะจนถึงกายายตนะจิต89เป็นมนายตนะ
ถึงกายาตนะ
ธาตุปสาทรูป5ได้จักขุธาตุจนถึงกายธาตุได้5ธาตุ
รูปธาตุ ธาตุ จิต8 9 เป็น
จิต 89เป็นวิญญาณธาตุ7ปรมัตถธรรมที่เหลือจาก จิตและรูปเหลือเจตสิกนิพพานมาได้หมดเลยพวกท่านไปทำมา เจตสิกก็แยกเป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพพานนะแล้วก็
เวทนา สัญญาสังขารนิพพาน
นับสงเคราะห์ลงมาเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ปรมัตถธรรมที่เหลือจากเจตสิกนิพพานก็เหลือจิตกับรูป
9 โอ12
จิตกับรูปใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มีธรรมาตัดสุขุมรูปทิ้งก็เหลือแค่จิต 89โอ 12ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่เยธรรมาแรก311นัย13อสังสัมวิเกหิจิสรณีหิธัมเมหิ
โอ 9 2
อกุศลจิต12เจตสิก27นับสงเคราะห์ลงมาค่ะเป็นนามขันธ์4อกุศลจิต12เป็นมนายตนะเจตสิก21เป็นธรรมายตนะ อกุศลจิต12เป็นมโนญาณธาตุเจตสิก27เป็นธรรมธาตุจิตเจมาแล้วก็ต้องนับสงเคราะห์
โอ
โอ12 เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวก่อนนอน417บางส่วนเจตสิกภาค2นัย11สังสัมวิเกหิจิ
12
โสมนัสสินทริเยนะโสมนัสเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ก็บอกขันธ์ธาตุต้องเหมือนกันก็ต้องนับเวทนา ที่เหลือ ในการเอาโสมนัสออกไปก็นับสงเคราะห์สุขทุกข์โทมนัสอุเบกขา เวทนา แล้วหาจิตเจตสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนี้มาแยกขันธธาตุสันสัมปยุต นามประกอบกันได้มีสี่ขันธ์หักขันธ์อะไรนะเวทนาขันธ์ไป
เวทนาขันธ์
ก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ มีวิญญาณนะต้องมีมนาหรือจิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายตนะ จิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้ได้ธาตุเท่าไหร่แล้วก็วางลงตรงนี้เลยก็ได้อุเบกขาห้าธาตุที่เป็นตัวประกอบได้วินหกเป็นกายวิน สุขกับทุกข์ก็เป็นกายวิน ก็ได้วิญญาณธาตุเจ็ดครบ ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนเยอะที่สุดอยู่ในอุเบกขา55นะมีเจสิก46เดินในโทและก็ดึงโท4มารวมกันเป็นเจสิก50เว้นเบรก สุขทุกข์โทมนัสอุเบกขาเป็นนามนามนี้ก็รูปขันธ์1โอ10โอ10ก็มี7คมนะก็ได้แค่โอ10เจสิกไปแล้ว51เหลืออีก1ดวง ที่ซ่อนอยู่ในโสมนัส ก็คือปีติเจสิก1แล้วอย่าลืม16อรูปนิพพาน นัย14วิสังอสัง
โล
อโนคณิเยหิธัมเมหิไม่เป็นอารมณ์ของอะไรนะ ไม่เป็นอารมณ์ของอะไร
โอคะ
ไม่เป็นอารมณ์ของอะไรของใคร
โอคะ
โอคะ
ไม่เป็นอารมณ์ของโอคะ ถ้าไม่เป็นอารมณ์ก็คือโลกรจิต8เจสิก36นิพพาน จิตที่เหลือจากโลกุตระเป็นตัววิป ก็คือโลกิยะจิตหมดแล้วตามด้วยเจตสิกตัวจิตตุปะ ก็ได้แค่นี้พอมีนิพพาน แล้วเอาโลกิยะจิตตุปะมานับสงเคราะห์ได้แล้วไม่ได้จิตกเจก็ได้นามขันธ์4อายตนะได้2โลกิยะเป็นมนายตนะเจสิกที่ประกอบเป็นธรรมายตนะธาตุได้8โลกิยะจิต เป็นวิญญาณธาตุ7ทำไมเขียนตั้งน้อยหน่อยเจสิกเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์1โอ10โอ10นัย9สัมสังกัปเก มัคคสัจเจนะองค์มรรค8ที่ในมรรคจิต4ที่ในเป็นตัวประกอบ ก็คือมรรคจิต4มรรคจิต4มีเจสิกประกอบเต็มเท่าไหร่อะ36เอาองค์มรรค8เอาตัวเองออกเสมอถ้าประกอบ เหลือ28เว้นองค์มรรค8ได้ เยธรรมาหลังของนัย9คือบทนิเทศมรรคสัจจะ9มรรคสัจจะถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่นามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักตัวเองเป็นสังขารขันธ์ ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณอายตนะกับธาตุเนี่ยอันเฉพาะมรรคจิต4มาคิดอย่างเดียว มรรคจิต4เป็นมนายนะเป็นมโนวิญญาณถ้าสังขารขันธ์บางส่วนจาก28เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ26ทำไมธรรมธาตุบางส่วนยกมาเลยเจสิก28เว้นองค์มรรค8นัย4ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทเยธรรมาหลังคือบทนิเทศ สตินเรียนะของนับคือสติเจสิกที่ในโสภณจิต59สติเจสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเมื่อเป็นสังขารต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกัน สังขารมี 50สติเจสิกประกอบตายเรือแล้วเนาะ
50
หักแล้วหักเลยจาก50เอาสติเจสิกออก1เหลือ49แล้วนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกันเนาะ เยรมาหลังก็คือสตินทรีย์ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ก็นับสงเคราะห์ได้ด้วยสังขารขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1จุด นัย11สังสัมวิปเกหิจิ ปุริสินเรนะปุริสภาวะรูป เป็นรูปขันธ์เป็นธรรมายธรรมธาตุเมื่อเป็นรูปธรรมธรรม เยธรรมาก็ต้องเป็นสุขุมรูป15เว้นปุริสภาวะนั้นจึงจะเป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกับบทนิเทศ
รูป
สุขุมรูป15เป็นรูปรูปประกอบกับอะไรไม่มีนัตถิ
นาทีไม่มี
รูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจสิก52
แดง
นัย10วิวิปกะเก รูปาวจเรหิธัมเมหิองค์ธรรมคือรูปาวจระจิต15เจสิก35อันนี้ค่ะภูมิวิปยุตเอารูปาวจระออกไป จิตมีกี่ภูมิ3 4
สามภู สามภูมิ
4 ภูมิ มีกาม
รูปรูป
รูปอรูปโลกุตระ เอารูปาวจระออกก็เหลือกามาวจระ อรูปาวจระแล้วก็โลกุตระตามจิตตุบาทได้เลยตามด้วยรูปนิพพาน
โลกุตระ
เยธรรมาหลังก็คือจิตเจที่หายไปจากเยแรก ก็คือรูปาวจระจิตตุบาท รูปาวจระจิต15บวกเจสิก35เป็นนามอย่างเดียวนามวิปรูปขันธ์1โอสุตตาดโอกธาตุ10ใส่เลข1ไว้ วิญญาณธาตุเป็น7หักรูปาเป็นแค่มโนวินเป็น7หัก1เหลือ6เว้นมโนวิน เจสิกเหลือเท่าไหร่ก็หัก2ตั้งลบ35เหลือเท่าไหร่17ใช่ไหม ลบแล้วเหลือ17มีคำตอบเดียวค่ะคืออกุศลเจสิก14วิรติเจสิก3แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน เนื้อ3ขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน ชีวิตอินทรีย์ชาติชรามรณะองค์ธรรมไม่เหมือนกันแต่การนับสงเคราะห์ได้ขันธ์ธาตุเหมือนกัน ชรารูปชรานามชรารูปเป็นรูปขันธ์นามเป็นแค่สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุ ก็ตัดในวงกลม
รูป
นะสุขุมรูปกับสังขารทิ้ง
รูป
มันวงมัน ค่อนข้างเอียงไปที่จริงเวทนาไปอยู่วะเนี่ย การนับสงเคราะห์เวทนาสัญญานิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมะธรรมธาตุ ระยะ3ถามนับสงเคราะห์ได้ ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่ยกไปเป็นคำตอบได้เลยค่ะดอกจัน211 นัยยะ6สัมวิปเกหิจิอิทธิบาโทสัมยุตโตวิปยุตโต ฉันทวิยะมรรคจิตสี่ปัญญาเป็นองค์ธรรมเมื่อมีจิตเป็นมรรคจิตสี่แล้วหาเจตสิก ที่ประกอบเต็มๆคือ36เอาฉันทวิยะปัญญาออกเหลือ
สามสาม
33ตัวประกอบคือเจตสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรมเอาเจตสิก33มาหาขันธ์ธาตุส่วนสัมยุต ที่อาจารย์เคยบอกว่า เวลาคิดขันธ์ ถ้าจะไม่ให้พลาด ก็คือถ้าบทนี้ได้เป็นนามให้ตั้งหลักนามขันธ์สี่เสมอ แล้วหัก
ด้วยตัว
ตัวเอง ตัวเองเป็นสองขันธ์ใช่ไหม
ใช่
สังขารขันธ์กับวิญญาณขันธ์ก็จะได้ขันธ์
วิญญาณขันธ์ สอง
สองที่เหลือคือเวทนากับสัญญาถ้าเอาเจตสิก33บางทีเผลอได้ขันธ์สาม
สอง ใช่ใช่ตะกี้เปิดไปแล้วอาจารย์
<laughs> ตอนนี้ตัวประกอบไม่มีจิตเจตสิก33เป็นธรรมายน้ำธาตุใส่ไม่ได้ สังขารขันธ์บางส่วนมีไหม
มีค่ะ
มี เพราะตรงนี้ไม่มีก็ต้องมีบางส่วน จาก33เอาเวทนาสัญญาออกก็เหลือ31ธรรมายน้ำธาตุบางส่วนก็ยกเจตสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรมยกมาหนึ่ง อิทธิบาทเป็นนามนามนี่ก็รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดดูตรงนี้ไม่ได้ต้องไปดูที่
มาที่จิต
มรรคจิตสี่เป็นมโนวิน วินเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิน ทำไมธรรมธาตุบางส่วน เจสิกเท่าไหร่ เต็มๆคือ36ภาพสองตั้งลบ36ก็จะเหลือ16ก็คืออกุ14อับ2อย่าลืมสุขุมรูปนิพพานลบแล้วเหลือ16มีคำตอบเดียวอกุ14อับ2นัยยะ7สัมมิป กลับเก จิตตสัมยุต เตหิธัมเมหิ ประกอบกับจิตองค์ธรรมก็คือเจสิกคาบสองอย่าไปหลงเอาตัวหน้าเป็นจิตตะเฉย เจสิกคาบสองประกอบกับจิต89ได้ กลับประธานทั้งหมดเอาไปรวมกันนะจิต89เจสิกคาบสองไม่ประกอบกับรูป28นิพพาน รูป28นิพพานไม่ประกอบตายตัวกันน417บางส่วนเจสิกคาบสอง